การสร้างโจทย์ปัญหาการหารตอนที่ 2สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบการสร้างโจทย์ปัญหาการหารตอนที่ 2 ค่ะ ในคาบนี้เราจะไปสนุกกับการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพค่ะ เราไปสนุกพร้อมกับท็อปและพิมพ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคาบนี้เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพกันครับ มาดูภาพแรกที่ท็อปนำมาฝากเลยนะครับ นั่นก็คือรูปมะพร้าวครับ พิมพ์ลองสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปนี้สิครับ
จากภาพนี้ พิมพ์สร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า คุณตามีมะพร้าวอยู่ 210 ผล แบ่งเป็นกองละ 7 ผล คุณตาจะได้มะพร้าวกี่กอง พิมพ์จะหาผลลัพธ์ของโจทย์ปัญหาข้อนี้ให้เพื่อนๆดูด้วย เราเริ่มจากดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามกันเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คือคุณตามีมะพร้าวอยู่ 210 ผลแบ่งเป็นกองละ 7 ผล และสิ่งที่โจทย์ถาม คือคุณตาจะได้มะพร้าวกี่กอง ซึ่งพิมพ์วาดบาร์โมเดลในการวางแผนแก้ปัญหาได้ตามนี้ค่ะ เรามาแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์กันค่ะ คุณตามีมะพร้าวอยู่ 210 ผล แบ่งเป็นกองละ 7 ผล ดังนั้นจะได้มะพร้าว 210 หารด้วย 7 เท่ากับ 30 กอง คำตอบที่ได้คือคุณตาจะได้มะพร้าว 30 กองค่ะ ตรวจสอบคำตอบ จากคำตอบ คุณตาจะได้มะพร้าว 30 กอง กองละ 7 ผล คุณตามีมะพร้าวทั้งหมด 30 คูณ 7 เท่ากับ 210 ผล ดังนั้น คุณตาจะได้มะพร้าว 30 กอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องจ้ะพิมพ์ พิมพ์มีภาพให้ท็อปลองสร้างโจทย์ปัญหาไหม
มีจ้า ภาพนี้คือภาพเก้าอี้จ้า
ภาพเก้าอี้เหรอ คิดออกแล้ว ห้องประชุมแห่งหนึ่งมีเก้าอี้ทั้งหมด 2,340 ตัว ต้องการจัดเป็นแถว แถวละ 45 ตัว ห้องประชุมนี้จะได้เก้าอี้กี่แถว เรามาหาผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ห้องประชุมมีเก้าอี้ 2,340 ตัว ต้องการจัดเป็นแถว แถวละ 45 ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือจะจัดเก้าอี้ได้กี่แถว จากสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถาม วาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ครับ เรามาแสดงวิธีทำกันเลยครับ ห้องประชุมมีเก้าอี้ 2,340 ตัว ต้องการจัดเป็นแถว แถวละ 45 ตัว ดังนั้นจะจัดเก้าอี้ได้ 2,340 หารด้วย 45 เท่ากับ 52 แถว คำตอบที่ได้คือ ห้องประชุมนี้จะจัดเก้าอี้ได้ 52 แถวครับ ตรวจสอบคำตอบ จากคำตอบ ห้องประชุมนี้จัดเก้าอี้ได้ 52 แถว แถวละ 45 ตัว ห้องประชุมมีเก้าอี้ 52 คูณ 45 เท่ากับ 2,340 ตัว ดังนั้นห้องประชุมนี้จะจัดเก้าอี้ได้ 52 แถว เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
มาถึงภาพสุดท้ายกันแล้ว ข้อนี้เรามาช่วยกันนะจ๊ะท็อป
ได้เลย และภาพสุดท้ายที่เราจะนำมาสร้างโจทย์ปัญหาคือ ที่ดินครับ
จากภาพที่ดิน พิมพ์สร้างโจทย์ปัญหาได้ว่าสสิซื้อที่ดิน 125 ตารางวา เป็นเงิน 343,750 บาท ที่ดินมีราคาตารางวาละกี่บาท โจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คือสสิซื้อที่ดิน 125 ตารางวา เป็นเงิน 343,750 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือ ที่ดินมีราคาตารางวาละกี่บาท พิมพ์วาดบาร์โมเดลได้แบบนี้จ้ะท็อปลองหาผลลัพธ์ของข้อนี้สิจ๊ะ
เรามาหาผลลัพธ์ของข้อนี้โดยการแสดงวิธีทำกันครับ สสิซื้อที่ดิน 125 ตารางวา เป็นเงิน 343,750 บาท ดังนั้นที่ดินมีราคาตารางวาละ 343,750 หารด้วย 125 เท่ากับ 2,750 บาทครับ คำตอบที่ได้คือที่ดินมีราคาตารางวาละ 2,750 บาทครับ ตรวจสอบคำตอบ จากคำตอบที่ดินราคาตารางวาละ 2,750 บาท ซื้อที่ดิน 125 ตารางวา เป็นเงิน 2,750 คูณ 125 เท่ากับ 343,750 บาท ดังนั้นที่ดินราคาตารางวาละ 2,750 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาสรุปความรู้ในคาบนี้แล้วค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างอิสระ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผลด้วย และเมื่อเราสร้างโจทย์ปัญหาแล้ว ก็ต้องทำความเข้าใจปัญหาและวิเคราะห์ปัญหา เพื่อวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามีหลายวิธี แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดล ต่อไปดำเนินการแก้ปัญหาและตรวจสอบคำตอบเพื่อความถูกต้องของโจทย์ปัญหาที่สร้างมาค่ะ
การสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพสนุกใช่ไหมครับ ในการสร้างโจทย์ปัญหาครั้งหน้า เราจะสร้างจากอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ